วันนี้ที่รอคอย ความน่ารักฉลาดแสนซนดื้อ หน้าที่นี้ก็พี่ตุลาเขาแหละครับ กว่าจะเสร็จแต่ละวันพี่ๆหมดแรง แต่ว่าหนูตุลาเขาเนี่ยสบายดีครับ เหตุมันเกิดก็ตอนกลางคืนนี่แหละครับ เพราะเมื่อคืนเนี่ยหนูตุลาเขาไม่ยอมนอน ซึ่งพี่จันเนี่ยกำลังลุ้นกันอยู่ครับว่าหนูเนี่ยจะนอนกี่โมง เอาไงเอากัน ไม่นอน ก็เลยโดนแกล้งเป็นระยะ ที่พี่กำลังพยายามสังเกตดูว่าตุลาเนี่ยเขาจะทำอะไรเวลาอยู่ตัวเดียว ดูดูไปก็วุ่นวายใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ จัดที่นงที่นอนเอง ทำเอง แล้วก็รื้อเองซะเลย ก็บ้านของหนูตุลาเขานี่ครับ
มันจะกุยฟางมา เอ้ย ตูดชนพี่ เอ้ยเอ้ย เขาย้ายฟางมานอนเองอ่ะ <laughs> หมอ
สงสัยเบื่อเบื่อไม่มีคนเล่นด้วย เลยทำตัวเหงาเหงา สุดท้ายเนี่ยพี่สอนทนไม่ได้ ทั้งตัวหนูมีแต่ฟาง ดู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 พี่สอนทำ จะปัดอะไรตอนนี้เนี่ยครับพี่สอน
ผมหล่อให้
นอนแล้วยังจะต้องให้น้องหล่ออีกเหรอครับ
นอนนะจะปิดไฟแล้วนะ พอแล้ววันนี้ พอมา มา นอนเลย ก็มันเอาเอาแย่ให้ปากตัวเอง แล้วก็เป่าออก นั่น
เดี๋ยวนี้ชอบทำอะไรแปลกๆนะ
เหยียบงวงตัวเองทำไมอ่ะ ออกแล้ว
ฝุ่นฟางเข้ามาในงวงแน่เลยเออ
อ่าออกแล้วสบายแล้ว โอ้ยท่ายืน โพสท่าหน่อยเร็ว
หลังจากที่ยืนเล่นทำตัวเหงาๆอยู่พักหนึ่งก็ได้เวลาเผยโฉมหน้าของพี่เตยของหนูสักที ไม่รู้ว่าหนูตุลาหรือ เอฟ ซี ที่รอ ถามแล้วก็ถามอีก พี่เตยก็เลยเผยโฉมหน้าให้เห็นแล้วนะครับ
อืมจับจับลูกๆคำคำ <laughs> เอา เล่นหัวพี่เตยไปเลย อืม ยอมขนาดนี้
ดูรอยยิ้มก่อนนอนของเจ้าหนูตุลาคืนนี้นะครับ อยากจะคุยเล่น อยากทักทายกับพี่เตย หายไปไหนมา หนูคิดถึง รู้ไหมน้ำหนักหนูขึ้นเยอะเลย หนูดูอ้วนขึ้นเยอะไหมครับ หนูเก่งไหมพี่เตย ไม่มีพี่ หนูก็อยู่ได้ พี่เตยคิดถึงหนูไหม เดาความคิดตุลาล้วนๆเลยครับ ส่วนพี่เตยนั้นก็เอาใจเก่งเหลือเกิน ตอนนี้เนี่ยพี่เตยกำลังทำความสะอาดรูจมูกให้หนูอยู่ ยิ้มล่าเลย สงสัย หนูจักกะจีจมูกใช่ไหมลูก ตุลา
จักรจีจักรจี
เอาละครับ ขอฝากสนับสนุนทีม save คน save ช้างด้วยนะครับ อยู่เฝ้าตุลาตลอดเลย หลังจากที่โอนแล้วช่วยแจ้งพี่จันและพี่ปาผ่านทางกลุ่มด้วยนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ถูใช่ไหม จักรจีจักรจี